เมื่อสุริโยขึ้นบูรพาฟ้าไม้ละพัดต้นดอกไม้กะจันคู่ละกินหอม และเห็นเมฆแล่นล้อมกาเลื่อนเลือนอยู่กลางหาวตกถึงข้าวสีเดินไพ่ผากวางเวียงไว้ ละส่วนเอานางมาสีไทยกับบุตรตาสองวอละโคชสารกุญชรอาสาในมิงมากับทั้งพร้อมกะลดล้าง นา เสียงหมวดนี่บริจาคทั้งหมดของในครั้งกระทอดทานหมดเจียงลาจึงบอกนางมาสีได้เตรียมตัวขันอุ้มลูกให้เตรียมตัวอุ้มลูกน้อยคือนางนาถกันหา ส่วนว่าชาลีพาปีพระองค์เสียว นามาสีฟูมไฟน้ำจนละทานอุกอ่างนาเดี๋ยวขึ้นหลังกะบ่ได้น้ำตาย้อยกะยาวลง นาเอาในขณะครั้งนั้นองค์พระเวสจำเจ้าจึงบอกเราเมียขวัญนะให้เจ้าอดสาเดินบ่ได้เมินเหลียวหลังสิต้อยตามกาตินน้องนาเสือว่าเที่ยวในห้องโลกาฟ้ากะแยง นางเป็น นางบาปบุญเป็นผู้แต่งปรารถนาบ่ได้จึงจำให้ละภาควาง แต่ก่อนเฮาอยู่อย่างเสวยลาเป็นกษัตริย์ข้าวเหนียวพ้อยพาดพลากวางเวียงกวางนา
ไกลไปแล้วไกลแล้ว ไกลแล้ว ไกลแล้ว
นางอย่าเมาเมายานการเดินทางสิหยุดย่อนนะน้อยหนึ่งแดดสิห้อนตีนน้องสิเปื่อยพอง
ไปเด่นพุ่นมัดที่ไกล
พาเวทเบาตอนน้องเบาวันบอนปลาลมลอยข้าวเมื่อพลอยเวียงวางให้เบิ่งการเธอเดินน้องนาบนพลานำปองคงสิขึ้นนักคะเลศเหตุมันเป็นจังเสียผนังน้องให้คอยเพียร นาเอาอีกอันหนึ่งน้องคิดใครได้ประสงค์โศกความสุขคงบ่ต่อยตามผัวผักมาละปานนี้ละเสือว่าคีรีกวางปวงประชาเดินยากปากหากเว้าจ้อยจ้อยสงสารน้อยนาทแพง ข้างนั้นเป็นฤดูแล้งใบป่าสีลงเหลงได้ยินแมงเลไลจากจานอีแมงม่วงนา นกกะเว้ามันห้องเสียงท้องวีวอละยินสวรรค์ทำไมมาสีไทยละมนมองลาเดือนสีฟ้าหำห้องลมพัดเชยเขาพัดตามเงาสาขาสัวประเดียวก็เลยใหญ่ ทกขาไก่ไปแล้วเดี๋ยวขึ้นหลังมือจุ่มกลมนาฟาดเห็นแต่ฝ่าห้องหุ่มควรกลุ่มทั่วทะลัง นา เลื่อนเลื่อนใหญ่ลมพัดมีโคเดี๋ยวเบิ่งผับประตูสวงขาดระวังทั้งหน้า เขาสวนคีรีข้ามน้ำคลองก่อแข็ง แดดแห้งเผาคนแห้งลาดูนากะลาเลือง นาเอาสองอ่อนหน่อยวอนแอวกินพลานางกันหาหิวน้อมกินแอววอนกินจัว นายดูสองหน่อยกะวอนอ้อยเบาแม่ผลเฟืองไฟมากว่าแก่แล้วกะต้อยเอาละดินน้อง นา ข้าวนั้นเทพทอนเท่ากะนมยอดบันดลมาสิเก็บเอาพวดรับประทานนอทั้งปอนละคำมานอนในดาวหินหนาวเลยบ่อุ่นนาเอาหัวมุนท่อนไม่ยุ่งหินพัดใจตอนนาดึกมาน้ำหมอกย่อยละหำหัวใบตองสองกุมารคอยคองอีแม่คิงทั้งข้างนาได้ยินฝูงเสือสร้างมานอนค้างอยู่กลางป่าองค์ราชาพระเวทเจ้าบ่มียานกะย้อนไพ นา พอมีเทพทอนไทยมาพิทักษ์องค์กษัตริย์สือว่าป่วยไพศาลโลดบ่มีมาไกล ละพออุทัยแสงขึ้นอรุณมากะมือไม่ อาทิตย์พ้นขอบฟ้ามาแล้วกะล่วงเดือนละดินน้อง นา เอาเลยล่วงข้ามแม่น้ำสายหนึ่งชนละทานคือโกติมาลาโลดบ่มีคำหอละซึ่งนครหลวงกว้างนครชัยเจตลาตื่นนงสาเศร้าขึ้นได้ยืนกายกะกายเขา ละ กาบทั้งลัดป่าไม่ถึงเขตเขาสูงเขานั้นมีดอกหอมตลอดใบและลำต้นละผู้นั้นเขาขานเดินว่าคีรีคันธมาถึงเขตตุ่มแม่น้ำก็เลยข้ามเหล่าพักเสา